สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยบานปลาย ห้า ราศี ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงสำหรับคน ห้า ราศีที่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปความสำเร็จมาเยือนในชีวิตท่านแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายได้ตำแหน่งที่ดีมากๆอย่างมหาจักรในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าการที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาในตำแหน่งนี้ ส่งผลทำให้คน ห้า ราศีที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ราศีแรกที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์โยกย้ายได้ตำแหน่งมหาจักร นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ เป็นราศีที่ดวงโดดเด่นทางด้านการเงิน โชคลาภ ผลประโยชน์ มีโอกาสจะร่ำรวยแบบเงียบๆ เงินทองผลประโยชน์รายได้มาแบบจัดเต็ม ยิ่งขยันมากก็ยิ่งมีโอกาสได้มาก แถมยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภติดปลายนวมมาอีกด้วยนะคะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ เมื่อแต้มบุญทำงานสิ่งดีๆก็เริ่มปรากฏนะคะ เหมือนดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิก ที่เรียกว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆ เพราะแต่เดิมดวงอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยู แม้ว่าตอนนี้ดาวมฤตยูยังเล็งดวงชะตาอยู่ แต่ในครั้งนี้มีดาวดีโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีหลายดวง โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ที่ในครั้งนี้จะย้ายมาหนุนนำ ส่งผลดวงชะตาทำให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นอย่างมากค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ยิ้มออกแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรนับว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากๆ นับแต่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายครั้งนี้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จะไปหวังพึ่งพาใครไม่ได้เลยนะคะ แถมชีวิตวุ่นวายมากๆ จะอยู่นิ่งๆกับที่ก็ไม่ได้ หาความสงบสุขไม่มีเลยค่ะ แต่ถ้าอดทนและสู้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมษค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ดวงเฮงแน่นอนค่ะ หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศี เรื่องที่ดีมากๆสำหรับชาวเมษก็คือ เรื่องโชคลาภและความสำเร็จแบบฟลุกๆ อยู่ดีๆ เรื่องดีๆ ข่าวดีๆ ก็มาแบบไม่ได้ตั้งใจ ทั้งในเรื่องการงานและเรื่องการเงิน หากยิ่งช่วงนี้ขยันทำบุญบ่อยๆ ช่วงนี้ก็จะยิ่งหนุนนำดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ การที่ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ ชาวกรกฎถือว่าเป็นราศีที่ได้รับอานิสงส์ผลดีมากที่สุด หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงแห่งความสำเร็จของชาวราศีกรกฎเลยก็ว่าได้ค่ะ ชีวิตมีโอกาสก้าวหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแบบไม่ธรรมดา เพราะว่ามีโอกาสได้เงินมากกว่าที่คิด นอกจากเงินทองรายได้ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแล้ว ยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์ดวงดีมาเยือนแล้วล่ะค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ